สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนบรถไถนะคะ พี่น้อง โอ้ย มื้อนี้มาเอาหญ้ามันพี่น้อง พ่อบ้านไปไถนาพี่น้อง อีพ่อก็ไปไถนา โอ้ย อันนี้ก็เดือนหนึ่งแล้วพี่น้อง เฮามาปลูกไว้นี่ เดือนหนึ่ง ปื้ย หญ้าพี่น้อง จักเครือจักอิหยัง เดี๋ยวสิพาเบิ่ง โตคืนโตบ่คืนนะ เพราะว่าเฮาปลูกเป็นเดือนมีนาเนาะ เดือนมีนาแล้วขึ้นน้ำรอบหนึ่งพี่น้องนี่ โอ้ย หญ้านี่สุดยอดนี่ มาเอาหญ้ามันพี่น้อง สิกำจัดนี่ มีแต่หญ้าแบบนี้เลยพี่น้อง เป็นเครือล่าม ล่ามติดกกมันแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ ไผมีวิธีก็แนะนำแหน่พี่น้อง โพดว่าเมื่อยแล้ว แดดฮ้อน หญ้าจนเหี่ยวนะคะพี่น้องนี่ โตคืนโตบ่คืนนะ พันธุ์เป็นพันธุ์อีเหลืองน้อยนะคะ อีเหลืองน้อย นี่ เครือเริ่มหุ้มแล้วพี่น้อง สิมาเอาเครือ คิดว่าใส่ยาก็น่าจะบ่ตายนะคะ พี่น้องนี่ มีแต่เครือนะคะ เครือแล้วก็หญ้าพันธุ์พี่น้อง พวกแดด หญ้าจนใบพันกันเนาะ ปุ้ย โอ้ หญ้ากับมันสวมกันแล้ว นี่ หญ้าจนเหี่ยว ตัวอันว่าเพิ่นบ่คืนกะเอามาสำพี่น้อง เอามาสำ บางอันกะนานนานพี่น้อง หมู่เขาได้เดือนหนึ่งล่ะ นี่ เดือนหนึ่งส่ำนี้ เพิ่นเพิ่งแตกส่ำนี้พี่น้อง น่าจะเป็นลำมันบ่สมบูรณ์ หรือว่ามันบ่ถืกน้ำ ช่วงที่เฮาขึ้นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ ปลูกมันก็ 10 ไร่เนาะคะพี่น้อง 10 ไร่ สิได้เท่าใดบ่บุ คนปลูกหลาย บ่แม่นสิราคาถืกก็บ่จัก พอละ หญ้า หญ้านะคะ อันนี้ แถวนี้คือเฮาลก อันนี้ร่องนี่ลกไปมื้อนั้นมาสะออนหลาย ลกฟาดถิ่มพอ โอ้ย พี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นนำลำนะคะ มันน่าจะเป็นนำลำสมบูรณ์บ่สมบูรณ์นี่ กำลังออก หมู่เขาใหญ่บ่ล่ะพะนะ ฝนตกนี่เพิ่นว่าข่าวอันว่าฝนสิมาอัน 9 เมษา เอ้า พอดีว่าเรามาพ่นฮอร์โมนพี่น้อง เพิ่นหญ้า พอดีสิได้มาพ่นฮอร์โมน เป็นพันธุ์อีเหลืองน้อยนะคะ พี่น้อง กะสิบ่งามปานใด คูก็ได้ หญ้ากะสิหลายๆ แหน่จักหน่อย คู เพราะว่าเพิ่นใส่ผานสามคูเอาเนาะพี่น้อง บ่มีผานยกร่อง พอได้แก้ขัด นี่ พอได้แก้ขัดพี่น้องเอ้ย อันเพิ่นบ่ออกนี่หันกำลังออกพี่น้อง กำลังจีออกหน่อยๆ นี่ สิรอดบ่บุ น่าจะเป็นนำลำหรือว่าเฮาขึ้นน้ำบ่ถืกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่ตายนะคะพี่น้อง ตายเป็นส่วนหน่อย บ่อนใดถืกช่วงลำปลายนะคะพี่น้อง ตายเป็นหนาไปเลย เดี๋ยวฝนตกสิได้เอามาสำใหม่นะคะนี่ นี่ เอาหญ้ามัน เพิ่นไปไถนาเบิดพี่น้อง เอาผู้เดียว มื้ออื่นมื้อฮือว่าสิจ้างคนมานำ พุ้นล่ะ ช่วงนี้อยากกำลังเกิดหลายพี่น้องนี่ เพิ่งซ้ำนี่ หมู่เพิ่นแตกกกแตกกอแล้วก็ได้ ไปแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องนบรถไถเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเฮานำเด้อพี่น้อง